ดึงหน้าแป๊บหนึ่งเข้าคอร์สดึงหน้าอยู่ กินเบียร์ไปแล้วกี่ขวดก็ไม่รู้ อันนี้ถือว่าเป็น free talk แล้วกันนะว่าอยากจะถามว่า เพื่อนๆทางบ้านอ่ะ มิตรรักแฟนเบียร์ทั้งหลายอ่ะ กินกี่ขวดถึงจะเมา กินกี่กระป๋องถึงจะเมา หรือกินกี่ฝาจีบถึงจะรู้สึกเมา ก็สามารถมาบอกกันได้นะคะว่าแต่ละคน limit อยู่ที่เท่าไหร่ มิตรรักแฟนเบียร์ท่านไหนที่ติดตามพี่นิกกี้พริมอยู่บ้าง ยกมือขึ้น อยากจะรู้จริงๆว่าซีรีส์นักบิดราคา จะออกเมื่อไหร่วะ สวัสดีค่ะพี่นิกกี้เก้านิ้ว อีกหนึ่งนิ้วหนู ก็ไม่อยากถามว่ามันหายไปไหน ทุกคนอาจจะมองแม้ว่าเก้านิ้วคือ เศษส่วนขนาดของ อวัยวะอวัย อวัยวะพี่หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูคิดว่า นิ้วก้อยพี่อ่ะ อาจจะหายไปจากการซ่อมรถมอไซค์ถามอย่างหนึ่งพี่ เมื่อไหร่หนูจะได้ดู เอ วี พี่สักที รอดูอยู่ เบียร์จ๋าฉันมาแล้วจ้า